ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก FIXINK นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการตัดรูปมาฝากนะครับ ต้องก่อนอื่นก็ต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมก็ไม่เก่งกราฟิกเท่าไหร่นะครับ มาทางด้านสายช่างมากกว่านะครับ แต่ว่าก็สามารถจัดการรูปนะครับ เพื่อจะนำไปปริ้นให้สวยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่เป็นลูกค้าเราและลูกค้าท่านอื่นๆนะครับ ก็คือไม่ ไม่เป็นเรื่องกราฟิกเลยพูดง่ายๆนะครับ ก็ อยากจะตัดรูปบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ วิธีการตัดรูปสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของโปรแกรมยอดนิยมที่ทำเกี่ยวกับรูปนะครับ ก็คือ Photoshop นะครับ แล้วก็เปิด Photoshop รุ่นไหนก็ได้นะครับ ที่เรามีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นก็นะครับ คลิกไปที่รูปของเรานะครับ เราจะตัดรูปไหนนะครับ เราก็นะครับคลิกมา สมมุติผมจะตัดรูปนี้นะครับ ลูกค้าก็คลิก ขวากด Open with นะครับ ไปที่ Photoshop นะครับเขาก็จะเปิดมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปดับเบิลคลิกตรง background ตัวนี้นะครับปุ๊บเพื่อปลดล็อกรูปเรานะครับปุ๊บ สำหรับในส่วนของการตัดรูปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมนูด้านข้างนี้นะครับ จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ สำหรับอันแรกที่ผมจะใช้ก็คือเป็นคาถาเมจิกนะครับ ก็คือเป็นการ ตัดรูปโดยอัตโนมัตินะครับ บางครั้งเราไปดาวน์โหลดรูปมาจากเน็ตนะครับ พิมพ์แล้วมีขอบขาวเป็นหยักๆๆๆนะครับ ก็เกิดจากการตัดรูปจากตัวคาถานี่ไม่คมนะครับ เราก็เอามาตัดใน Photoshop ใหม่ได้นะครับ เมื่อกดไปที่รูปตัวเมจิกตัวนี้นะครับ ก็คือ การตัดรูปอัตโนมัติก็คลิกไปที่พื้นที่ที่เราต้องการตัดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยเราสามารถเลือกความละเอียดได้จากด้านบนนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ยิ่งเยอะ ก็จะยิ่งเขาเรียกอะไร ก้าวข้าม เอ๊หรืออะไรดีนะ <laughs> โทษทีครับ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะดีครับ ก็คือ ปกติแล้วระบบตัดอัตโนมัติเนี่ยเขาจะ เมื่อเราจิ้มไปนะครับ เขาจะเลือกพื้นที่ที่เป็นสี เดียวกันนะครับ ออกไปนะครับ ค่ายิ่งเยอะก็จะยิ่งความละเอียดในการเลือกสี ก็จะน้อยลงนะครับ เช่นผมตั้งไว้สองนะครับ ก็จะเลือกไปแค่นี้ใช่ไหมครับ อ่าลองติ๊กตรงนี้ก็คือจะเดี๋ยวผมลบไอ้ตัวที่เราเลือกไปก่อนนะครับ ก็จะไปเลือกลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มค่าตรงนี้ไปสักห้าสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเรามาเลือกใหม่นะครับ ลบ ลบที่เราทำไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะมาเขาจะกลืนกินสีเทาที่เข้มกว่าไปด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆค่ายิ่งเยอะนะครับ เขายิ่งเลือก พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ไปด้วยนะครับ สมมุติเราลบตรงนี้ออกไปนะครับ ก็คือเนี่ยเขาก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ก็คือ เมื่อเราเลือกพื้นที่ปุ๊บ เราไปกดที่ delete ที่ ตัวคีย์บอร์ดของเรานะครับ เขาก็จะลบไปเลย แต่ถ้าเราต้องการแค่สีใดสีหนึ่งที่เป็นพื้นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ เปิดมาใหม่ ครับ เนี่ยครับ สมมุติเราไม่ต้องการให้เลือกสีที่ใกล้เคียงกันนะครับ เราก็ตั้งตรงนี้ไว้น้อยๆนะครับ สำหรับรูปที่ มีพื้นใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะตัดยากนิดนึง ก็ต้องเลือกน้อยๆไว้ก่อนนะครับ อ่า ผมลบตัวที่เลือกพื้นที่ออกเนี่ยนะครับ เขาก็จะ ลบอย่างที่เราต้องการได้นะครับ แหม อย่างเงี้ยไหมเห็นไหมครับ ก็เลือกตรงนี้น้อยๆนะครับ ก็จะเลือกพื้นที่ได้ดีกว่านะครับ ค่ายิ่งเยอะ ยิ่งเลือกสีที่ใกล้เคียงกันลบออกไปนะครับ หวังว่าลูกค้าจะเข้าใจนะครับ ผมก็ อธิบายก็งงๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็น่าจะเข้าใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมคลิกกลับไปก่อนนะครับ ก็คือไม่ลบนะครับ อันนี้ถ้าเราจะ อันนี้ลบเส้นที่เราเลือกนะครับปุ๊บ จะตัดพื้นตรงนี้ออกนะครับ เราก็คลิกปุ๊บนะครับ แล้วกด delete จึ๊บ เราก็จะได้นะครับ รูปที่เป็นไม่มีพื้นหลังแล้วนะครับ เอาไว้ใช้งานในการ ทำ รูปอื่นๆ หรือจะนำไปปริ้นเลยก็ได้นะครับ แต่เราจะเห็นว่ารูปต้นฉบับตัวนี้นะครับ สีมันจืดนะครับ เราก็ไปกดที่ image นะครับ จะเลือกเป็น Auto Tone ตรงนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ Auto Tone นะครับ แล้วก็เลือกได้ตัว Auto ตัวนี้นะครับ เลือกไหนแบบไหนก็ได้นะ แต่ผมจะนิยมใช้ตัวนะครับ Adjustment ตัวนี้ ก็จะมีเพิ่มแสงเพิ่มเลเวลตัวนี้นะครับ ก็คือให้เรา กำหนดเองนั่นเองนะครับผมเลือกชอบเลือกอันนี้นะครับ กด Auto นะครับ จะเห็นว่าสีเข้มขึ้นนะครับ เราก็สามารถลากตัวกราฟตัวนี้ได้นะครับ อ่า นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็เท่าที่ลองมานะครับ ถ้าเกี่ยวกับรูปเนี่ย Photoshop จะทำได้สวยนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ออกมาได้สวยนะครับ บางทีรูปที่เราเอามาจากตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาทำมาเพื่อ แสดงผลทางเว็บนะครับ เช่นเรากด Export ตัวนี้นะครับ แล้วกด Save to Web นะครับ นี่นะครับก็คือค่าเขาจะต่ำเห็นไหมครับความละเอียดจะต่ำลงเพื่อความโหลดเร็วใน หน้าของ เว็บนั่นเองนะครับ คือใช้เพื่อแสดงผลผ่านหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ส่วนมากก็จะลงกันที่ไม่กี่ พี พี ไอ นะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าเวลาเราปริ้น สีชอบเพี้ยนนะครับ หรือ สีไม่ตรงนะครับ หรือภาพไม่คมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ ภาพที่เขาเอามาลงนะครับ ก็คือส่วนมากจะทำมาเพื่อแสดงผลจากหน้าจอนะครับ เพื่อให้เนี่ยขนาดจะเล็กลงเห็นไหมครับ เหลือแค่ สี่ร้อย กว่า เค เอง นะครับ อันนี้ก็คือรูปที่ทำมาเพื่อแสดงผลหน้าเว็บนะครับ เราก็ต้องเอามาปรับแต่งในโปรแกรมนี้ใหม่นะครับ จากนั้นเราก็กดเซฟนะครับ เป็น พี เอ็น จี นะครับ ไฟล์ยอดนิยมนะครับ ปุ๊บ เขาก็จะมีให้ติ๊กนะครับ Save a Copy Add a Copy นะครับ กับให้เซฟโปรไฟล์ไปด้วยไหมนะครับ แนะนำให้เซฟโปรไฟล์ไปด้วยนะครับ เพื่อให้สี สวยและตรงหน้าจอนะครับ ก็กดเซฟนะครับ ปึ๊บ จึ๊บนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็นะครับ เอามาลองใส่ตัวโปรแกรมปริ้นดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ ก็จะเป็นรายละเอียดของไฟล์ของเรานะครับ ก็คือ ห้าพัน เลยนะครับ ตัวพิกเซลเราทำมาขนาดใหญ่นะครับ ความละเอียดต่อจุด นะครับ ก็คือ สามร้อย ดี พี ไอ นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวสำหรับปริ้นนะครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็นความละเอียดต่อจุดที่นะครับ สามร้อย ดี พี ไอ อันนี้ก็คือถ้าเราเป็น แบบสร้างงานใหม่ ตรงนี้มันจะเป็น เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับ ต้องเพิ่มเป็นสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย นะครับ อันนี้สมมติเราสร้างงานใหม่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเมื่อกี้เป็นการกำหนดนะครับ layout ต่างๆนะครับ เราก็ยกภาพมาได้เลยนะครับ มาใส่ นะครับ ก็จัดวางนะครับ เลือกตามขนาดนะครับ กดชิปไว้นะครับ ขนาดจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็กดวางไว้นะครับ แล้วเราก็เลือกรูปอื่นๆมานะครับ อันนี้ก็คือสำหรับตัดรูปมาแล้วเรามาออกแบบนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็วางนะครับสำหรับการออกแบบเบื้องต้นใน Photoshop ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ตัดฟอนต์มาใส่ได้นะครับ ผมเปิด Fit Folder นะครับ สมมุติเราจะตัดฟอนต์อันนี้มาก็กด Open นะครับ อย่าง Photoshop นะครับ แล้วเราก็ กดปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วเราก็นะครับ เลือก ส่วนที่ตัดที่ส่วนที่ไม่เอาออกนะครับ อันนี้จะเป็นตัดแบบเหลี่ยมๆนะครับ ก็ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ใช้คาถาก็ได้นะครับ อันนี้สีจะใกล้เคียงกันนะครับ เราอาจจะเพิ่มตรงนี้ขึ้นไป ก็จะเลือกได้มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เลือกแล้วกด delete นะครับ เอาส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ อันนี้จะกินเงาไปแล้วแล้วก็กด กลับนะครับ กดกลับก็ต้องต้องเลือกใหม่นะครับ ก็อาจจะให้ละเอียดน้อยกว่า ละเอียดมากกว่านะครับ ก็คือลด ลงไปนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราใช้ตัวอัตโนมัตินะครับ หรือคทาที่เราใช้นะครับ จะตัดรูปที่สีพื้นใกล้เคียงกันแบบนี้ยากนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เราก็ขยายรูปขึ้นมานะครับ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ใช้ตัว อันนี้แทนนะครับ ก็คือเลือก เดี๋ยวเราลบตัวเส้นไปก่อนนะครับ ก็นี่ครับเลือกความจริงแล้วก็จะเลือกได้ทั้งอันนะครับ นี่นะครับ เลือกส่วนที่เราต้องการไปนะครับปึ๊บ นะครับ เลือกแบบนี้นะครับ ก็นะครับ กด double click เพื่อให้โยงกันนะครับ ความจริงแล้วเราสามารถเลือกได้ทั้งรูปเลยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็กด Copy ไปวางได้เลย แต่ ถ้าเรา เขาเรียกอะไรเมาส์เราไม่ดีปุ๊บมันอาจจะทำให้เกิดแบบ เรากำลังเดี๋ยวก่อนนะผมลบไปก่อน กด delete ไปได้เลยนะครับ สมมุติเรากำลังเลือกอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ อย่างนี้ นะครับ อันนี้หยาบๆไปก่อนนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ ปรากฏว่ามาถึงตรงนี้เมาส์เราไม่ดีนะครับ ก็จะเกิดแบบนี้นะครับ เส้นก็จะพาดผ่านแบบแบบนี้นะครับ เนี่ยทำให้เราต้อง ต้องเลือกต้องเลือกตัวพื้นใหม่นะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นให้ ให้ใช้วิธีแบบ เลือกน้อยๆแล้วก็ ตัดไปเลยดีกว่านะครับ ตัวในเมนูนี้ก็จะมีแบบเขาเรียกแม่เหล็กนะครับ เป็นตัวดูดก็คือให้คลิกไปก่อนนะครับ แล้วลากลากไปตามที่ เราต้องการได้นะครับ กดคลิกเพื่อช่วยได้นะครับ อันนี้จะเป็นอัตโนมัตินะครับ ก็คือใช้ลากลากลากนะครับ ตัวเส้นก็จะไปติดกับตัวงานของเราเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จบงานเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆไปนิดเล็กๆน้อยๆอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วไอ้ตัวแม่เหล็กนี่ก็เหมาะกับตัวที่เป็นโค้งๆอะไรอย่างนี้ครับ เรากำหนดเองในเมนูเมื่อกี้ จะยากกว่านะครับ ก็แนะนำเป็นตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับ จะตัดง่ายกว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็เลือก ความละเอียดได้เหมือนกันนะครับ ด้านบน นะครับก็กดลบเส้นนะครับ ถ้ามันเหลี่ยมๆอย่างนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับไวกว่า ถ้าต้องการตัดละเอียดมากๆเราอาจจะขยายรูปที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าในเมนูนี้ก็ ถ้าเป็นโค้งๆอย่างนี้ก็ใช้ตัวแม่เหล็กดีกว่านะครับตอนนี้ผมจะตัดเร็วๆนะครับเพื่อให้ เรานำตัวนี้ไปใช้งานก่อนนะครับ ใช้คาถาตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะเป็นตัวอัตโนมัตินะครับคลิกไป นะครับ ก็เลือกให้มันละเอียด น้อยลงนะครับ เนี่ยครับถ้าถ้าเราใช้กระทานะครับเรา บางทีเราไม่ได้ซูมดูมันก็จะมีติ่งแบบนี้นะครับก็คือจะไม่เวลาเราพิมพ์มันก็จะไม่คมตรงข้างๆนะครับแต่ถ้าใช้เมนูเนี้ย ลากเองนะครับยังไงก็คมนะครับ ปุ๊บเนี่ยครับก็จะลบไปหมดแล้ว คราวนี้นะครับเราก็ กด ตัวนี้นะครับหรือเซฟออกมาก็ได้นะครับ เซฟออกมาเป็น พี เอ็น จี ปึ๊บ กดที่โปรไฟล์นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บในกรณีที่เราไม่แต่งสีนะถ้าเราแต่งสีเราก็มาแต่งก่อนเซฟออกไปนะครับก็กด auto นะครับแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับจากนั้นก็ เปิดหน้าที่เราออกแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็โยนโลโก้ลงมา ปึ๊บ นะครับแล้วก็เราก็จัดวาง ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าแบบ คือเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยนะครับวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับซึ่งผมเองก็ทำง่ายๆเหมือนกันนะครับอาจจะไม่เทพนะครับแต่ ก็สามารถนำมาใช้งานได้นะครับจากนั้นก็เซฟไปเป็น พี เอ็น จี เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บนะครับตัวนี้เราไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวลองไปโยนใส่ตัว ลิฟต์ดูนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้โหมดการพิมพ์นะครับเราก็เลือกเป็น รูปแบบอื่นในสีขาวนะครับ นะครับ แล้วก็เลือกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โหมดจะต่างกันนะครับ จะเห็นว่านะครับ เราทำให้เป็นโลโก้ไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องกลับไปแก้พื้นนะครับ พื้นขาวตัวนี้นะครับ เราเอาตัวนี้เข้ามาแก้ก็ได้นะครับ จะง่ายกว่าสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องไปตั้งพื้นให้เป็นใสๆนะครับ ก็กดที่คาถาได้เลยนะครับ แล้วก็ลบพื้นไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลบเส้นออก แล้วก็เซฟใหม่นะครับ ความจริงแล้วมันมีการแปลงกำหนดพื้นให้เป็นใสได้จากงานเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเราผมไม่เป็นเลยทำแบบนี้จะไวกว่า เนี่ยสามารถกดเลือก เลือกตัวนี้ใหม่นะครับ ที่ layer ตัวนี้นะครับ แต่ว่าใช้วิธีผมจะง่ายกว่านะครับ จากนั้นเราก็เอาลงมาใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะเป็นนะครับ เฉพาะส่วนโลโก้แล้วนะครับ จากอันนี้ซึ่งไม่เป็นโลโก้ใช่ไหมครับ ก็คือไม่ไม่สามารถเลือกเฉพาะจุดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนนะครับ ซึ่งมีโหมดนี้โหมดเดียวนะครับ แต่ว่าสีขาวก็จะลงน้อยนะครับนะครับ ก็จะเป็นต้องใช้โหมดนี้นะครับ และกดมาที่นะครับ Spot Color นะครับ ที ไอ เอฟ เอฟ อาร์ จี บี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือเรากดที่ View แล้วก็ White นะครับ เพื่อดูว่าสีขาวพิมพ์แบบแบบไหนนะครับ กดที่ Color เพื่อดูสีว่าพิมพ์แบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือ Preview ปกตินะครับ นี่โหมดไว้นะครับ เปลี่ยนแปลงตามด้านบนนะครับ แล้วการพิมพ์ไว้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามเปอร์เซ็นต์ของไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้โหมด Garden ก็คือจะออกขาวแบบน้อยๆนะครับ เวลาใส่ก็จะสบายนะครับ ไม่กระด้างมาก แต่ถ้าลูกค้าต้องการเน้นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นโหมดนี้ จะเห็นว่าออกเน้นๆเลยนะครับ ก็จะออกมาสัมพันธ์กับตัวเปอร์เซ็นต์ของไว้อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนึงนะครับ ถ้าเราจะตัดรูปนะครับ ก็คลิกมานะครับ สมมติเราจะตัดรูปปลาฉลามอันนี้นะครับ ก็เปิดมาที่ตัว Photoshop นะครับ ปลดล็อกก่อนนะครับ ดับเบิลคลิก แล้วกดโอเคนะครับ แล้วกดรูป ถ้าเป็นพื้นนะครับ สีเดียวแบบนี้นะครับ ก็กดคาถาได้เลยนะครับ ตัดง่ายเลย ปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็คือสีดำเขาไม่เสมอกันนะครับ ก็เลยเลือกไม่ได้ไม่ไม่ทีเดียวนะครับ เนี่ยเขาจะเห็นว่าอ่าง่าย นะครับ ลบเส้นออกนะครับ แล้วก็กด Image นะครับ ปึ๊บ ปรับแสงปรับสีหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับออโต้นะครับ แต่ถ้าเรา ต้องการปรับที่ ตัวเฉพาะแสงอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลือกพวกนี้ได้นะครับ ก็จะมีให้ เราเลื่อนปรับเฉพาะเฉพาะส่วนนะครับ หรือ เมนูอื่นๆในตัว Adjust ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ ปรับแสงปรับ Contrast อะไรพวกนี้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษพูดผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้มีลูกค้าถามมาทางไลน์นะครับ ก็นะครับการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวตัดรูปของนะครับ Photoshop นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ก็ว่าก็มาแนะนำให้ลูกค้านะครับ เมนูที่หลักๆเลยก็คือตัวด้านข้างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวตัดกรอบนะครับ ตัดเหลี่ยมๆนะครับ อันนี้เป็นตัวตัดอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นตัวนะครับ เป็นตัวลาก กับตัวแม่เหล็กนะครับ ก็คือถ้า สีมันใกล้เคียงกันมาก เราใช้ตัวคทาอาจงานอาจจะไม่เนียนนะครับ ก็ใช้ให้เป็นตัวกำหนดเองนะครับ ก็ต้องขยายรูปขึ้นมาก่อนจากเปอร์เซ็นต์ด้านข้างนี้นะครับ ขยายมาสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งขยายกว้างเราก็ยิ่งยิ่งเห็นจุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้ลากเองได้เลยนะครับ ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดแบบนี้นะครับอ่า ต้องค่อยๆตัดนะครับ เดี๋ยวเราเมื่อเราชินแล้วเราก็ทำให้ไวขึ้นนะครับ ส่วนในนี้ก็ก็จะเป็นโหมดตามที่เราต้องการนะครับ โดย สีถ้าเราทำสีขาวก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็กดสั่งพิมพ์นะครับ ปึ๊บ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะพิมพ์เฉพาะสีขาวก็กดที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ถ้าจะพิมพ์ในงานปกติพิมพ์สีก่อนตามด้วยขาวก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดพิมพ์นะครับ ก็จะพิมพ์ด้วย สีและตามด้วยสีขาวกบนะครับ ก็ นะครับจะเสร็จวิธีการพิมพ์นะครับ เบื้องต้นนะครับ สำหรับการใช้ลิฟต์แบบละเอียดก็ไปดูใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ ในการตัดรูปนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้นะครับ บางครั้งผมก็อธิบายแบบอาจจะงงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ารายละเอียดสำคัญก็น่าน่าจะเป็นตัวคทานะครับ เอาไว้ตัดรูปนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็นะครับขอแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามสามารถกดติดตามได้เรานะครับ เราจะมีเทคนิคต่างๆมาลงเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ